สวัสดีค่ะ วันนี้ยูมาเป็น MC ให้กับ Bentley นะคะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเมืองไทย โอ้ทำไมมันสวยขนาดนี้ ไหนเราอยู่กับคุณพลนะคะที่ดูแล Bentley อยู่คุณพล
ครับผมด้านการตลาดครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่า Flying Spur ตัว Mulliner Hybrid นี้มันเจ๋งยังไง
โอเคครับ ทีเนี้ยตอนเนี้ย Flying Spur เราเนี่ยจะมี range ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งตัว Mulliner เนี่ยจะเป็นตัว top ที่สุดละของใน range ของ Flying Spur
แพงสุด
แพงที่สุดแล้วครับ ราคาเริ่มต้นที่ 19 ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว trim ของมันเนี่ยมีความพิเศษเข้ามาก็คือมีคำว่า Mulliner นะครับ Mulliner เนี่ยเป็นแผนกตกแต่งภายนอกภายในออกแบบนะครับของ Bentley นะครับเราจะเห็นว่าตัวนี้จะมีความพิเศษตั้งแต่ด้านนอกเลยครับ trim ต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกับตัว Flying ปกติ
ไหนๆไปดูไปดูด้วยเลย
นะครับผมเอาตัวแรกก่อนเลยนะฮะเดินมาเห็นชัดๆแล้วคือจะเป็นล้อแม็กก่อน ล้อขอบ 22 นิ้วนี้นะครับ ก็จะเป็น
เขียน Mulliner ด้วย
มี Bentley Mulliner อยู่ด้วย ใช่ครับผม
นี่แล้วเวลาล้อหมุนเนี่ย Bentley ไม่
ใช
ตัว B ยังตั้งอยู่นะ
่ ใช่
ไม่หมุนนะอันนี้
ใช่ และมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นรุ่นอื่นไม่มี
อืมดุมากดุมาก
ครับผม ใช่ หรือว่าจะเป็น wing vent ด้านข้างที่เป็นลาย diamond เหมือนกันนะฮะเราก็ใช้ diamond หลายอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มาที่
คือเป็น diamond cut แล้ว cut อีกส่ไตล์แบบสไตล์
ใช
Bentley Bentley ก็ชอบ diamond แล้วก็ไฟหน้าไฟหน้าฮัลโหล ไฟหน้าตะโกนมากสำหรับ diamond
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลย
คือนี่ถ้าเกิดว่าเรามองเข้าไปเนี่ย
ใช่
เหมือนเราอยู่ร้านเพชรนะคะ
คือไฟหน้านี่ต้องบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากแก้วแชมเปญที่เขาเจียระไนอยู่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ให้คุณพลถืออ่ะ
เราจะมีแก้วแชมเปญแล้วเราจะมีเจียระไนแก้วอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับเนี่ย cut crystal LED ครับผม
แล้วก็กระจังหน้านี้ก็ diamond เหมือนกันน่ะ
ใช และยิ่งเป็นตัวกระจังหน้านี่เด่นมากครับ เป็นดีไซน์ใหม่ อันนี้เขาจะเรียกว่า double diamond ก็คือมีเพชร2ชั้นต่อจากซ้อนกันอยู่
ยังไงยังไง double ยังไง
แล้วเราจะมีซ้อนที่ 1 ซ้อนที่2นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะต่างกับตัวปกตินะครับ ตัวปกติอยู่ตรงนู้นนะครับ จะเป็น vertical grille
อ๋อ จะเป็นแนวตั้ง
แนวตั้ง อันนี้จะเป็น
แต่อันนี้
double diamond
double diamond เพื่อให้ดูเหลี่ยม่เพชรแบบเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมอีก
ใช ใช่ และที่สำคัญครับ
ประกายกันไปกันมา
Flying B Mascot
อ๋อ
เขาก็จะผลุบๆโผล่ๆได้ <laughs> ใช่ใช
คือนางก็จะวืดขึ้นวืดลงอย่างงี้เหมือนบิน่ไปแบบทะยานพุ่งไปข้างหน้ากับเราเอง
ใช่เวลาเราล็อกรถเนี่ยเขาก็จะลงไป เวลาเราสตาร์ทรถเขาก็ขึ้นมา อย่างเงี้ยครับผม เนี่ยฮะ
นี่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 
ได้ครับไปดู
ก็มี Mulliner
ใช่
อ้าวไหนไหนไหน
แล้วก็มีด้านในนะครับ ด้านในแหวเปิดมานิดนึง จะสังเกตว่าเพชรอีกแล้ว นี่ก็เพชร
เพชรแล้วเพชรอีก
เป็น 3D
เหลี่ยมเพชร เห็นไหม
pattern นะครับ และตัวเบาะครับผม Mulliner Driving Specification
ไหนนี่
ก็จะเป็น Diamond in Diamond Pattern นะครับ
diamond แล้ว diamond อีกไม่รู้จบ
เยอะมาก ยังไม่พอผมยังมีอีก Diamond ครับ <laughs> ด้านตรงคอนโซลกลางครับ อันนี้คือ Diamond Mill อลูมิเนียม
อื
นะครับ เป็นตัววีเนียพิเศษสำหรับตัว Mulliner เราจะเห็นว่ามีความหรูหรามาก สะท้อนแสงระยิบระยับ แล้วก็อีก detail นึงครับ ผมมีอีก diamond หนึ่งครับ <laughs> Diamond Knurling Specification นะครับ เราจะเห็นเนี่ยครับ การเจียระไนโลหะในทุกๆส่วนนะครับ อันนี้เป็นก้านปัดน้ำฝน ก้านไฟเลี้ยว หรือแม้กระทั่ง scroll ตรงนี้ครับ
คือเวลาเราจับ
แล้วก็จะมีหมด
เราจะรู้สึกเหมือนเราจับเหลี่ยมเพชรโอเค่ป้าแบบ
ใช มัน
ฮัลโหล
ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เราจับด้านในตรงประตูนี้ครับผม
ตรงนี้ด้วย
ลองสัมผัสด้านในดู
อ๋อ เพชรให้หมด
<laughs>
ข้างหลังอีกคุณพลข้างหลังข้างหลัง
ครับผม ด้านหลังก็เช่นกันครับ คันนี้ก็จะเป็นแบบ four seater specification นะครับ ก็สำหรับนั่ง 4 ท่านนะครับผม
นี่
แล้วก็จะมีโต๊ะผู้บริหารด้านนี้นะครับผมสามารถเปิดออกมาได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว remote control ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึง ซึ่ง remote control ตัวนี้เนี่ย จะอยู่ด้านหลัง ผู้นั่งตอนหลังเนี่ยสามารถ
ห้ามเอากลับบ้านใช่ไหม
ห้ามเอากลับบ้านครับ ถ้าหายไปแย่เลย <laughs> สามารถควบคุม media ได้นะครับ
อืม
สามารถควบคุม climate ได้อุณหภูมิอยากได้เท่าไหร่นะครับ แม้กระทั่งเบาะก็มีเบาะร้อนเบาะเย็นเบาะนวด นะครับ หลายคนถามเบาะร้อนไว้มีไว้ทำไม
เออ
ชอบมากสาวๆ เวลามีประจำเดือน
อ๋อคลายเส้นคลายเส้น
เอาไว้อุ่นได้คลาย ครับผมใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการเปิดปิดม่านนะครับ ก็สั่งได้จากข้างหลัง ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งได้ครอบคลุมทั้งคัน รวมไปถึงตัว Flying B Mascot ด้วย เดี๋ยวผมพาไปด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราไปที่โหมด Flying B ปุ๊บ
นี่ให้คุณพลไปนั่งหน้าเลยก็ได้
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวไปที่ Flying B ครับ
ตากล้องก็อยู่ตรงนี้อ๋อ
ได้ครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นแอนิเมชันที่เขาดีไซน์ออกมาให้มีความใกล้เคียงกับการลงจริงๆของตัว Flying B นะครับ เราจะ conceal
ไหนลอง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 
ปั๊บ
แอบแอบไว้แอบ
เหมือนพร้อมกันไหมครับ พร้อมกันไหม
เป๊ะเลย แล้วก็ขึ้นเบลลี่อย่างงี้ขึ้นมา
อันนี้คือซ่อนได้นะครับอันนี้เราเปิดอีกทีหนึ่งฟ้าบขึ้นมา นี่
สีนี้สีนี้สีนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
สีนี้จะเป็นสี Light Windsor Blue by Mulliner
Light Windsor by Mulliner ชื่อเดีย่วกับ
ใช่ ใช
ตระกูลราชวงศ์อังกฤษเลยนะคะ
<laughs> ใช่
หรูหรามากๆ
ต้องบอกว่าสีนี้อย่างเดียวเนี่ย ก็ประมาณเกือบ 500,000 บาทแล้ว
เฉพาะสี
เฉพาะสี
ที่เรานำเข้า
แต่ยังดีที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเราก็เลยได้ภาษีราคาดีหน่อย
ราคาที่ดังนั้นเนี่ยคือราคาดีมากๆ ปกติเราเห็นเบลลี่ตามท้องถนนเราก็จะเห็นเป็นหลัก 20 กว่า
20 บวกบวกใช่
อันนี้คือหลัก 10 เราได้ชุดแต่ง
19
Mulliner oh my god
ถูกต้อง ครับผม ใช่
ไหนเข้าไปนั่ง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 ขอดู feeling นั่งได้ค่ะ
ครับผม ได้เลย เดี๋ยวฝากจานยูนิดนึงครับผม
ไหนเรามาดูแบบบรรยากาศการนั่งเป็นยังไงบ้างนี่ เดี๋ยวนะคะ
เข้าทางไหนดีแล้ว
ทางนี้มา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 
เดี๋ยวผมไปด้านข้างๆครับ
ได้ค่ะ ตรงนี้คือ เป็นแบบว่าเขาเรียกนาฬิกา Exclusive นะคะ ที่ Breitling ทำให้กับ Bentley อันนี้เป็นตัว Breitling เนาะใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ให้กับ Bentley เอ๊ะ เรามีตัวจอ
อ่า
flip ขึ้นมาเป็นตัววินเทจนี่คือไฮไลท์เหมือนกัน
ถูกต้องครับ เดี๋ยวจะเป็นวินเทจครับจะเปลี่ยนนะครับ กดหนึ่งครั้ง
อยู่ดีๆ ก็เป็นอนาล็อกขึ้นมาย้อนยุคเข้าไปแล้ว
อ่า วัดอุณหภูมิเข็มทิศแล้วก็นาฬิกาจับเวลาแน่นอนความเป็น sport sedan เนาะเราต้องจับเวลานิดนึงว่าเราจะถึงบ้านกี่นาทีอะไรอย่างงี้
อื
นะครับ
ม
และกดค้างครับมันก็จะกลับไปเป็น Grand Black นะครับปุ๊บหมุน
อ๋อตัว Grand Black มันก็จะ
ใช
flip ขึ้นมาเป็นตัวนี้แล้วก็แบบเรียบมินิมอลไปเลยมินิมอลไปเลย
่ เรียบไปเลย
แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ย touch ทุก touch ทุกการสัมผัสจุดไหนก็เพชรไปหมด
ใช
เพช่รแล้วเพชรอีกแม้แต่ ปรับแอร์ดูสิ
ปรับแอร์ก็เพชร
ก็ยังจะเหลี่ยมเพชร
ปรับอุณหภูมิก็
ก็ยังเพชร
เพชร
ตรงนี้ก็เพชร
เพชรไปหมดครับ
detailing มาก ๆ นะคะ
ใช่
เพชรมากเนี่ยกดจับใช้หมดเลย
ใช่ครับผม
คือสีเราเนี่ยสามารถเลือกได้
เยอะมากครับสำหรับ Mulliner เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีจำกัดสี เราอยากได้สีลิปสติกเรามาใช้เป็นสีรถเรายังทำได้เลย
Oh my god อยากให้แบบสีเดียวกับพื้นรองเท้าลูบูแตงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็สามารถทำได้นะคะ
อ่ะทำได้
เวลาก้าวขึ้นมา
ทำได้ หรือแม้กระทั่งว่าเรามีคอนเซปต์อย่างเช่นสมมติเรามีเรือยอชต์หนึ่งลำเราอยากให้interior
หรือ อืม
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนเรือยอชต์ลำเนี่ย
อื
เราก็ให้ Mulliner เนี่ยเขาออกแบบแล้วก็ผลิตได้เหมือนกัน
ม อื
เป็น bespoke ที่แท้
ม
true ครับ
สุดยอด คือพอพูดถึงเรือยอชต์เนี่ยนะ ก็หลายคนบอกว่านั่งเบลลี่ความรู้สึกเหมือนกับนั่งเรือยอชต์นะคะ ซึ่งจริงไหม
ถูกต้องครับ เราเป็น Air Suspension นะครับ แล้วก็มีห้องอากาศถึง 3 ห้อง
อืม
นั่งดื่มแชมเปญด้านหลังเนี่ย น้ำไม่ spill แน่นอน
ไม่กระดิก
ครับ
ไม่กระดิก นั่งข้างหลังก็เป็นผู้โดยสารที่สบาย เป็นคนขับก็สนุก
สนุกกับ performance ของรถ
สำหรับรุ่น Flying Spur นี้นะคะสุดๆจริงๆแล้วเราแบบว่า
ใช่ ครับ อ่า
sunroof อะไรของเรา
เราก็เปิดได้
นี
นะครับ เปิดไปค่รับ เน้นความสว่างภายในห้องโดยสารความโปร่งความโล่ง
อืมเหมือนเลยย้อนเอ้
นะครับผม อ่า
ย คือปกติเวลารถเนี่ยขับ ซ้ายขวาตัวเราจะเอนเนาะแต่เบลลี่ไม่
ใช่ ไม่ครับนิ่งครับ อยู่บนรถก็จะนิ่ง
อื
เพราะว่า
ม
มันก็จะมี anti roll bar อยู่ด้วยก็คือเป็นตัวค้ำนะครับทำให้ผู้ห้องโดยสารเนี่ยคือนิ่งเวลารถเราเปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวนะครับผม
อืม อื
ช่วยได้เยอะเลยส่วนนี้
ม เราที่เจ๋งคืออะไรรู้ไหมไหนเล่าเรื่องเบาะให้ฟังหน่อยจริงๆเบาะนี่นะมันมีคำว่า
เรื่องเบาะนะครับ
Mulliner เหมือนกันเห็นไหมคะคุณผู้ชม่ค่ะ
ใช ใช่ครับ
ซึ่งเราอยากจะ ปักเป็นชื่อตระกูลเก่าแก่ของเราก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นชื่อ่บริษัทอะไรที่แบบว่าเราหลงรักก็สามารถทำได
ใช เป็นโลโก้เป็น้โลโก้ของเราเองก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
ปักเป็นโลโก้เราได้ครับแล้วหนังเนี่ยก็คือจะมาจากวัวสแกนดิเนเวียนะครับยุโรปตอนเหนือครับผม
อื
เพราะว่าบนที่สูงเราจะไม่มีแมลง
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรานำหนังพวกนี้มาทำเป็นเบาะหรือว่าเครื่องหนังภายในรถยนต์เนี่ยเราจะไม่เห็นแผลไม่เห็นรอยกัด นะครับมันก็จะเนียนเรียบ
รินไม่ไต่ไรไม่ตอมสำหรับวัวของเบลลี่
ครับเนียนกว่าหน้าเราอีกครับในพวก
คันนี้กี่ตัว
<laughs> ครับผม
คันนี้กี่ตัว
คันนี้ประมาณ 16 ตัวครับวัวครับผม
อื
จริงๆก็ไม่ใช่แค่วัวนะครับ
ม
อย่างเช่นในเรื่องของไม้วีเนียร์ที่เอามาตกแต่งภายในรถเนี่ย ก็จะไม่ได้ไปตัดไม้แบบไปตัดที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยไม่ใช่เราจะให้ไม้เนี่ยแก่และล้มตายไปเองก่อน
อืม
แล้วเราถึงจะเอาไม้นั่นนะมาใช้
Oh my god รัก โลก
รักโลกครับ รักโลกมาก
รักโลกด้วย
ใช่
อืม
ก็จะประมาณนี้
คือเราอ่ะเป็นรถที่แบบว่าอยู่มา
ครับ
500 กว่าปี ด้วยแบรนด์ของเรา เราก็จะยังคงมีความวินเทจอะไรบางอย่าง
ครับ ใช่ใช่ตัวแบรนด์ Bentley เองเนี่ย อายุปีเนี้ย104 ปีแล้ว แต่ว่า
ค่ะ
Mulliner เนี่ย ต้อง date back ไปถึงขนาด 1 ปี 1559 ก็คือเกือบ 500 ปีที่แล้ว
อื
ที่เขาเริ่มต้นจากการเป็นผู้ผลิตรถม้า
ม
แล้วก็ทำอานม้า เพราะฉะนั้นเนี่ย งานไม้กับงานหนังเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ความสามารถแล้วก็ความชำนาญที่ส่งต่อมาเป็นรุ่นสู่รุ่น
อืม
จนถึงปัจจุบันที่มาร่วมงานกับ Bentley ในปี 1959
อื
เนี่ยแหละครับ
ม สุดยอด อ่ะเราเดิ
ประวัติยาวนานมาก
นกันรอบๆสำหรับใครที่ชอบ Mulliner Bentley นี่ ราคาเป็นหลักสิบเท่านั้นนะคะ ไม่ถึง 20 แล้วก็คุณพล เรามีwarranty ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
คือถ้าเกิดว่าจะซื้อกับ authorized dealer เนี่ย เราเป็นเจ้าเดียว เจ้าเดียวของเมืองไทย
ถูกต้องครับใช่แล้ว
เนาะ แล้วเรามีบริการยังไง
จริงๆ เนี่ยสำหรับรถเนี่ยก็จะมีประกันนะครับหมด 3 ปี เป็น warranty จากโรงงาน อันนี้เราสบายใจเลย 3 ปีเนี่ยเราสบายๆแล้วนะครับ Roadside Assistance 24 ชั่วโมง 3 ปีเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วก็ไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยอันตรายนะครับผมอันนี้บอกเลย ควรจะซื้อจาก
อืม
Authorized และก็ควรจะ Service กับช่างที่เป็น Qualified Technician ด้วย
คือเรา certify technician เรา
ใช
certify มา
่ถูกต้องครับ
train มา
แล้วก็สำหรับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็รับประกัน 8 ปีนะครับหรือ 160,000 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไปยาวๆเลยครับผมสำหรับแบตเตอรี่
ก็ใครสนใจนะคะ
ครับ
มาที่งานนี้ได้เลยที่บูธเบลลี
คร่ับผม welcome ครับ